สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 29 กุมภาพันธ์ค่ะ นายกรัฐมนตรีเวียดนามออกมากล่าวระหว่างเป็นประธานการประชุมสัมมนาที่ฮานอยเมื่อวาน กระตุ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการตามแผนงานเพื่อผลักดันตลาดหุ้นเวียดนามให้มีโอกาสมากขึ้นที่จะเลื่อนขั้นจากตลาดชายขอบหรือ Frontier Market ในปัจจุบัน ไปสู่สถานะตลาดเกิดใหม่หรือ Emerging Market ตามเป้าหมายที่วางไว้ภายในปี 2025 KT เวียดนามบรรลุเป้าหมายของ Fund to Do หลัง VN Index พุ่งทะลุ 1,250 นักกลยุทธ์ KTAM ยืนยันมุมมองบวกต่อตลาดหุ้นเพื่อนบ้านดาวเด่นผ่านอาเซียนแห่งนี้ และย้ำอีกครั้งว่าระดับราคาณปัจจุบันยังไม่ค่อยมีพรีเมียม จาก story ยกระดับสู่ Emerging Status สักเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อรัฐบาลส่งสัญญาณชัดยิ่งขึ้นว่าจะทำให้ได้ภายในปี 2025 เศรษฐกิจเติบโตดี แนวโน้มผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนสดใส ราคาหุ้นโดยเฉลี่ยยังไม่แพง ขณะนักลงทุนโลกกำลังมี Animal Spirits กล้าเสี่ยงมากขึ้น เราจึงเห็นควรให้กอดหุ้นเวียดนามเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบปล่อยโอกาสไปก่อนจนถึง EM 2025 Fund to Do ตัดสินใจยกเป้า KT เวียดนามจากเดิมบวก 10% เป็นบวก 30% จากจุดเริ่มต้น พร้อมขยายช่วง Stop Loss เป็นลบ 10% จากจุดสูงสุดค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,382.05 จุด ลบ 0.84% มูลค่าการซื้อขาย 55,250 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดหุ้นภูมิภาค โดยมีแรงขายหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ขณะเดียวกันในภาพใหญ่นักลงทุนยังคงรอติดตามตัวเลข PCE สหรัฐในวันนี้ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 75,449 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.25% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 36 บาท 5 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าสอดคล้องกับทิศทางสกุลเงินในภูมิภาค ไร้ปัจจัยใหม่ติดตาม PCE เดือนมกราคมของสหรัฐเป็นหลัก ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนยังคงขายหุ้นออกมาเพื่อทำกำไร หลังจากนิกิพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วง 3 วันทำการที่ผ่านมานิกิปิดไปที่ 39,208.03 จุด ลบ 0.08% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยนักลงทุนยังคงซื้อขายอย่างระมัดระวังก่อนหน้าการเปิดเผยข้อมูลดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI ภาคการผลิตและภาคบริการเดือนกุมภาพันธ์ของจีนในวันศุกร์นี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 2,957.85 จุด ลบ 1.91% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธ ขณะที่นักลงทุนรอการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐในวันนี้ ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงกำหนดเวลาที่เป็นไปได้ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ดาวโจนส์ปิดที่ 38,949.02 จุด ลบ 0.06% S&P 500 ปิดที่ 5,069.76 จุด ลบ 0.17% และ NASDAQ ปิดที่ 1,947.74 จุด ลบ 0.55% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพุธ โดยถูกกดดันจากการเปิดเผยผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทจดทะเบียน ขณะที่นักลงทุนทั่วโลกจับตารอการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของยูโรโซนและสหรัฐในสัปดาห์นี้ CAC 40 ปิดที่ 7,954.39 จุด บวก 0.08% DAX ปิดที่ 17,601.22 จุด บวก 0.25% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,624.98 จุด ลบ 0.76%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่นักลงทุนรอการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐและยุโรปในวันนี้ และการปรับสถานะการลงทุนในช่วงสิ้นเดือนอาจจะกำหนดทิศทางตลาด ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวอร์ซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธลงไป 0.42% ปิดที่ 78 ดอลลาร์ 54 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มโอเปกและพันธมิตรอย่างใกล้ชิด ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก 0.04% ปิดที่ 83 ดอลลาร์ 68 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปรับตัวลดลงในการซื้อขายเมื่อวันพุธ เนื่องจากได้รับปัจจัยกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะลดความน่าดึงดูดของทองคำ โดยทำให้สัญญาณทองมีราคาแพงขึ้นสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่น สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายน ลบ 0.07% ปิดที่ 2,042 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ